ครับมาตามต่อประเด็นเรื่องของคุณ บุญทรงนะครับคือคุณบุญทรงเนี่ยต้องโทษด้วยกันเนี่ย เจ็ดปีด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับการพักโทษแล้วตอนนี้ต้องใส่กำไล
ค่ะ
อี เอ็ม แล้วก็ต้องมีการคุมประพฤติประมาณสัก สามปีกว่าๆนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยทางท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงออกมาแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับคุณบุญทรงว่าทำไมคุณบุญทรงเนี่ยถึงได้เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็คนที่เข้าเกณฑ์เหมือนคุณบุญทรงเนี่ยมีเป็นเป็นหลักพันคนเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็หลังจากที่มีการพักโทษคุณบุญทรงไปแล้วนะครับในคดีจำนำข้าวก็คือคดีของ จี ทู จี มีการตั้งข้อสังเกตกันมีหลายคนเนี่ยเอ๊ะ ประเด็นการพักโทษคุณบุญทรงเนี่ยมันเป็นการปูทางไหมไปสู่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้กลับเข้ามาที่ไทยเป็นดีลการเมืองหรือไม่เพื่อที่จะเปิดทางให้มีการรื้อคดีเกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าว
ค่ะ
ก็ประเด็นนี้นะครับก็ทางท่านท่านทวีเนี่ยท่านยืนยันว่าการกลับเข้าไทยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถ้าจะกลับมาเนี่ยกลับมาได้แต่ว่าจะต้องเข้ามาในช่องทางตามกฎหมายแล้วก็จนถึงขณะนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับการประสานจากคุณยิ่งลักษณ์ว่าจะเดินทางกลับเข้าประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งที่สองที่วันนี้ท่านทวีเนี่ยมีการชี้แจงแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการพักโทษคุณบุญทรงนะครับแล้วก็ทางคุณทวีเนี่ย ยังได้พูดถึงโอกาสการกลับเข้าไทยของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นผู้ต้องโทษในคดีโครงการรับจำนำข้าวนะครับก็ทางคุณทวีบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับเข้าประเทศไทยกลับได้แต่ต้องเข้ามาในช่องทางของกฎหมายจะต้องมีการรายงานตัวต่อศาลซึ่งศาลจะพิจารณาฝากขังเพื่อเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายไม่มีอะไรเป็นพิเศษ คุณทวีบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษอย่างเช่นกรณีป่วยถ้าป่วยเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่การรักษา แล้วก็ทางท่านทวีเองคุณทวีเองเนี่ยยังพูดดักคอไว้เลยพอเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพูดคำว่าป่วยปั๊บเนี่ย สื่อต้องถามต่อแน่เลยแล้ว
อืม
คุณยิ่งลักษณ์เข้าข่ายป่วยหรือเปล่า
ค่ะ
คุณทวีบอกแบบนี้คุณทวีบอกว่าการคำคำว่าป่วยเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะป่วยเหมือนกันได้ทุกคนจะต้องเป็นไปตามความเป็นจริง ทีนี้เรื่องของการอภัยโทษเรื่องของการอภัยโทษเนี่ยก็จะต้องไปว่ากันด้วยหลักกฎหมายของทางราชทัณฑ์ซึ่งเขามีกฎกติกามีเกณฑ์เรื่องของการอภัยโทษอยู่แล้วนะครับแล้วก็จนถึงขณะนี้เองเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้ประสานมายังกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ยืนยันว่าทุกคนทุกคนในกระทรวงยุติธรรม ปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามหลักความเป็นจริงทุกประการเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวฟังทางคุณทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอธิบายแจกแจงประเด็นคุณบุญทรงที่เชื่อมโยงไปถึงคุณยิ่งลักษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับมาในใช้ช่องทางไหนได้บ้าง
ช่องทางกฎหมายอย่างเดียว คือคนจะกลับมาก็ต้องไปรายงานตัวไปที่ศาล ศาลจะต้องมีหมายหมายขัง แล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการ จะไม่มีอะไรพิเศษ ถ้าจะพิเศษก็ต้องต้องเป็นเรื่องอที่ที่เราพบนะฮะก็ เช่นถ้าป่วยก็ไปรักษา แต่ว่าคนเรามันไม่ใช่ป่วยได้ทุกคนนะ มันต้องไปตามความเป็นจริง
แสดงว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่คือจะไม่เหมือนคุณทักษิณใช่ไหมคะเพราะอายุก็ไม่เข้าเกณฑ์ด้วย
ยัง ยังไม่เคยได้รับประสานงานนะฮะ คือเราเรา คือทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับพูดอย่างนี้นะครับ
คือฟังที่ทางท่านทวีพูดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของป่วย
ค่ะ
เรื่องของการกลับเข้าไทยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยค่อนข้างเคลียร์นะ ก็คือตอบในหลักการแล้วก็ตอบเหมือนปิดช่องทุกอย่างไว้
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ให้ถามต่ออะ <laughs> ว่าง่ายเลยว่าตอบให้หมดแล้วอืม
อ่า ใช่แล้วก็ท่านก็ปฏิเสธด้วยเพราะว่ามันมีกระแสข่าวว่าที่มีการพักโทษให้กับตัวของคุณบุญทรงเนี่ยในคดีของโครงการรับจำนำข้าว
อืมครับ
มันเป็นการปูทางให้กับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับมาไทยหรือเปล่า อันนี้ท่านปฏิเสธนะคะว่าไม่ใช่การปูทาง
อืมอืมครับ อืม คือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ ก็คือเอ๊ะ การการพักโทษคุณบุญทรงเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่จะไปรื้อคดีเกี่ยวกับจำนำข้าว หรือว่ามันอาจจะเป็น guideline timeline เดียวกันไหม ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับเข้ามาไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภัยโทษ
อืม
เรื่องของการพักโทษลักษณะแบบนี้อืม
ค่ะ มันก็มันก็มีความเป็นไปได้ในการคิดแบบนี้ แต่ท่านก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่ได้ปูทางแต่อย่างใด
อืม อืมครับ
เพราะว่าการได้รับการพักโทษก็ไม่ใช่แค่คุณบุญทรงคนเดียว ท่านบอกแบบนี้ เพราะว่าในการพักโทษแต่ละครั้งจำนวนนักโทษเนี่ยมีมากประมาณ หนึ่งพัน คน โดยมีผู้ต้องโทษในคดียาเสพติดด้วย ซึ่งตอนนี้ทางกรมราชทัณฑ์ให้ความสำคัญกับผู้ต้องโทษที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วก็จะต้องไม่กระทำผิดซ้ำค่ะ เพราะว่าปีแรกเนี่ยถ้าไปดูอัตราตัวเลขที่น่าตกใจ ปรากฏว่ามันมีผู้กระทำผิดซ้ำเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ปีที่สามสูงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกือบครึ่ง ในขณะที่ผู้ถูกคุมประพฤติมีการกระทำผิดซ้ำไม่ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเรื่องของชุมชนและสังคมจึงมีความสำคัญ
อืม ครับ ทีนี้ประเด็นการพักโทษของคุณบุญทรงเนี่ย ตอนแรกเหมือนว่าจะจบนะ เพราะว่าก็เป็นไปตามเรื่องของหลักเกณฑ์ของทางราชทัณฑ์ แต่เหมือนว่า หลายคนไม่จบ
ค่ะ
อย่างเช่นนะครับ ก็ วันนี้ทางคุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็บอกว่าจากประเด็นเรื่องของการพักโทษของคุณบุญทรง เหลือเพียงแค่คุมประพฤติ สวมกำไล อี เอ็ม เป็นเวลา สามปี ห้า เดือน ก็มีการยื่นหนังสือไปแล้วนะครับ ต่อนายสาโรจน์พึงรำพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.เพื่อขอให้ตรวจสอบ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณสหการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และคณะกรรมการพักการลงโทษของกระทรวงยุติธรรมนะครับว่า ทั้งสาม สองคนกับอีกหนึ่งคณะกรรมการมีพฤติการส่อว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตหรือไม่ที่เอื้อประโยชน์ให้กับตัวคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ เรื่องของการพักโทษถ้าเกิดว่าผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็ตัวหนังสือเนี่ยเขียนว่าให้แจ้งกลับมาด้วย
อืม
ภายในสิบห้าวันนะครับเพื่อที่จะแจ้งประชาชนต่อไปโอ้โหมีกำหนด
ค่ะ
ในหนังสือ
อืม
ด้วยเอตัวเองเลยนะสิบห้าวันได้แจ้งกลับมาด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่ะเดี๋ยวตามต่อนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ย การยื่นหนังสือไปแบบนี้ที่ปปชเนี่ยการขยับของปปชจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่วันนี้ความจริงท่านนายกที่ประชุมครม.ก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงประเด็นคุณบุญทรงกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านนายกบอกว่าประเด็นทั้งสองท่านเนี่ย
อืม ค่ะ
คนละส่วนกัน
อืม
คืออยากให้แยกส่วนกันไปอืมครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกขอทราบภายใน
อืม
สิบห้า วันจะเป็นยังไงด้วยนะคะ
อืมครับ